สงสัยท่านผู้ชมคงรอดูว่าผมจะตอบโต้ทนายเดชายังไงเอาเป็นว่าผมอย่างนี้ดีกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ไม่มีราคาเลยในสายตาผม ผมเจอคนมามากแล้วนะ เขาเป็นคนอันดับแรกๆเลยที่ผมไม่ให้คุณค่าเลยแม้แต่นิดเดียวเอาละแต่ไม่เป็นไรเห็นเขาท้าทายมามากนักผมก็จะบอกท่านผู้ชมแล้วก็คุณเดชาด้วยผมว่าคิดว่าคุณคงได้ดูแน่คลิปนี้ผมจะพูดถึงคุณเป็นครั้งสุดท้ายและไม่พูดถึงคุณอีกเลยสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณอย่าหยุดช่วยพูดออกมาเยอะๆพูดออกมาทุกวันเลยเพราะผมรู้แล้วว่าในที่สุดเนี่ยสถานการณ์ปากคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะคุณเป็นคนพูดเองผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ย2568 จะเป็นปีที่คุณได้รู้ฤทธิ์ผมว่ามีอะไรบ้าง ท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะพูดถึงอาวุธที่ผมเตรียมเอาไว้สำหรับมอบให้เป็นของขวัญทนายเดชาเรามาทบทวนเรื่องบางเรื่องกันลืมกันก่อน ผมพูดถึงทนายเดชาในประเด็นที่ทนายเดชานั้นออกมาสนับสนุนสิทธาเบี้ยบังเกิดด้วยการให้ข้อมูลทางกฎหมายที่แม้กระทั่งนักกฎหมายยังนั่งหัวเราะก็คือว่าคดีความหมดอายุไปแล้วซึ่งคำพูดอันนี้เนี่ยมันไม่ควรหลุดออกจากปากทนายที่แสดงตัวว่าเป็นคนเก่งมีหนำซ้ำยังสอบได้เนติบัณฑิตถึงแม้จะอยู่อันดับโลโลก็ตามก็ถือว่าสอบได้กันแล้วกันพอโดนผู้รู้ทักท้วงเยอะแยะขึ้นมาทนายเดชาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปบอกว่าผมศึกษาโน่นศึกษาคือยอมรับผิดว่าพูดผิดไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมคุณเดชาเรื่องนี้คนเราก็ผิดกันได้แต่เผอิญผมไปจี้เอาจุดที่สะเทือนใจคุณมากๆคือผมไปบอกว่าคุณถ้าคุณจะช่วยสิทธาเบี้ยบังเกิดคุณแสดงตัวออกมาเลยดีกว่าอย่าอยู่เฉยๆหรืออย่าอ้อมไปอ้อมมาขี่ม้าเลียบกำแพงนะฮะขี่บุกเข้าไปประตูเมืองเลยแล้วบอกเปิดเดี๋ยวนี้ผมเดชาทนายจุกรูจะเข้ามาช่วยเพื่อนรักผมและเผอิญในรายการวันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดคือผมเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมผมเอาหลักการศีลห้ามาอธิบายให้ท่านผู้ชมและท่านคุณเดชาฟังว่าให้ทบทวนดูซิว่าตั้งแต่ศีลข้อ1ปาณาติปาตาข้อ2อทินนาทานาข้อ3มุกาเมสุมิจฉาข้อ4มุสาวาทาและข้อ5สุราเมรยมัชฌปมาทฐานานั้นทนายเดชาผิดข้อไหนบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้ออทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิคือพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเอาของคนอื่นมาให้เป็นของตัวเองซึ่งประโยคทำประโยคนี้รวมไปจนถึงอย่าไปหลอกลวงคนอื่นเขาโดยใช้คำหลอกลวงนั้นเพื่อเรียกทรัพย์ส่วนเรื่องมุสาวาทานั้นถ้าวัดจากเกณฑ์มาตรฐานที่คุณเดชาพูดจากลับกรอกเดินหน้าทีถอยหลังทีนี้ก็เข้าข่ายของมุสาวาทาสุราเมรยมัชฌปมาสถานาคุณเดชาพูดเองว่าคุณเป็นทนายขี้เมาก็บอกว่าผมเนี่ยไม่มีอะไรอยากแฉแฉมาเลยผมมีอย่างเดียวคือผมเป็นคนขี้เมา จริงๆผมพูดเพียงแค่นี้จริงๆผมเอาหลักธรรมมาเพื่อแนะนำคุณเดชาว่าลองดูซิศีลข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5เนี่ยคุณผิดไปแล้วกี่ข้อผมเข้าใจว่าคุณเดชาคงโกรธตรงนี้เพราะว่าไม่มีใครมาสั่งสอนคุณเดชาจริงๆผมก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งสอนนะเพราะว่าผมเป็นสื่อมวลชนผมต่างคุณเดชาตรงไหนรู้ไหมต่างกันตรงที่ว่าผมมีหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์คนได้แต่คุณเดชาเป็นทนายความคุณมาไลฟ์ทำตัวเป็นคนที่ยุ่งเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ก็ผมดูจากสิ่งแวดล้อมแล้วผมอธิบายเหตุผลเอาหลักฐานมาว่าคุณบอกว่าคุณเนี่ยไม่กลัวผม กูไม่กลัวมึงคุณเดชาในโลกนี้เนี่ยไม่มีใครเขากลัวใครกันหรอกถ้าคุณอ่านหนังสือพอฉลาดพอได้ติดตามชีวิตผมมาเนี่ยคุณต้องรู้ว่าชีวิตผมไม่มีอะไรที่ต้องกลัวเลยแม้แต่นิดเดียวคุณเดชาไม่รู้ใช่ไหมผมเนี่ยโดนฟ้องคดีหมิ่นประมาทตลอดชีวิตการทำงานผมมาเนี่ย160 คดีผมไม่ยี่หระเลยแล้วผมก็ขึ้นสู้ตลอดเวลา คุณเดชาจำมาไว้อย่างนะผมไม่เคยไปกราบใครเลยเพื่อขอให้ยกโทษให้ในศาลเมื่อตัวเองรู้ว่าตัวเองจะแพ้มีคนก็บอกคุณเดชาเคยทำผมไม่รู้จริงหรือไม่จริง ผมทำนายไว้ล่วงหน้านะฮะ2568 ประมาณตอนช่วงใดช่วงหนึ่งของปีคุณเดชาจะกลัวผมมากกลัวผมจนกระทั่งผมพูดตอนนี้ก่อนนะขอดักคอไว้ก่อน ผมไม่รับการกราบขอโทษเด็ดขาดคุณกล่าวหาว่าผมต่างๆคุณ enjoy มาก บนเรื่องราวที่คุณเดชาฟังให้ดีๆนะครับเป็นเท็จทั้งปวง โกหกพกลมหมดแล้วผมมีหลักฐานพิสูจน์ได้หมด อีกประการหนึ่งคุณต้องเข้าใจอย่างนะความสัมพันธ์ระหว่างคุณเดชากับผมหรือทนายสิทธากับผมมันคนละเรื่องระหว่างชูวิทย์กมลวิศิษฎ์กับผมเพราะชูวิทย์เป็นน้องผมเราเรียนโรงเรียนเดียวกันมา 2568 เดี๋ยวจะดูว่าใครกันแน่เพราะคุณมีชื่อมีเสียงมากว่าเวลาคุณหลังชนกำแพงแล้วคุณเดินไปทางไหนไม่ได้คุณก็จะคลานเข้ามาแล้วก็ขอโทษขอโพยขออภัยผมเตือนไว้วันนี้นะคุณเดชานะประตูบ้านพระอาทิตย์ไม่ต้อนรับคุณเด็ดขาดไม่ว่าในกรณีใดๆทั้งสิ้น